วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็พิธีเริ่มแล้วนะครับนะ
อะระหะโตสัมมา
กับการปลุกเสก
สัมพุทธัสสะ
เอ่อ ลังลุ้นนะครับพระปิดตา
นะโมตัสสะ
จัมโบ้สองแล้วก็ลังนำเลิก
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปลดหนี้นะครับพี่ แล้วก็ เอ่อพระปิดตาเงินล้านนะครับนะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต
นี่ครับ นี่ครับ
อะระหะโตสัมมา
ชี้ได้นะครับ ณที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับพี่ใครที่เข้า
สัมพุทธัสสะ
นะโม
มาแล้วสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีพี่ที่เข้ามาชมครับ
ตัสสะภะคะวะโต
และขออนุญาตให้พี่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แชร์ให้น้องหน่อยนะครับนะร่วมแชร์ให้น้องหน่อยนะครับ ผู้สร้างก็ดีครับผม
นะโม ตัสสะ
เฮียนิพัฒน์และพี่ป้อมสกลนครนะครับผม
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ อันนี้เป็น เอ่อพิธีบวงสรวงเทพเทวาก่อนนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับพี่
อะระหะโต
นี่ครับ
สัมมา
นี่ครับ
สัมพุทธัสสะ
แล้วก็เตรียมไว้ให้นะครับนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ด้านหน้านี้นะครับปลุกเสกในการปลุกเสกพระนะครับ
ทังสร
นะครับพี่
ณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับ บวงสรวงก่อนนะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
บวงสรวงพิธีเทพ เทวาก่อนนะครับนะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ยังสรณังคัจฉามิ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
งานกฐินนะครับนะ ร่วมบุญกฐินกันนะครับพี่นี่ครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่นะครับเป็นกฐินนะครับ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาม
นี่นะครับก็สัญญาณอาจจะติดขัดนิดหน่อยนะครับนะ
ิ
ติสรณ
สัญญาณติดขัดนะครับพี่ก็
คมนังนิธิตัง
นี่ผมจะพามาให้ชมนะครับ
กา
กับการ
สา มะพันเต
เก็บซีรีส์นะครับนะ
ปาณาติปาตา
อะไรอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับพี่ อืมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กล้องอาจไม่โฟกัสด้วยนะครับโอ้โห นี่ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ธีรพงศ์ครับ
ปานา ติปาตา
กดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับพี่ครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับนี่นะครับ
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่นะครับพี่ครับ แล้วก็นี่นะครับโอ้
อทินนาทานา
ยเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นสวยไหนปากกามาวงนะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่สวยขนาดนี้นะครับผม
อทินนา
สวยขนาดนี้
ทานา
ลังลุ้นเราก็มาปลุกเสกอยู่นี่นะครับ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แล้วก็หลวงพ่อเอ่อผมอาจจะไม่รู้จักชื่อท่าน แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ
กา
แต่ท่าน
เมสุมิจฉาจารา
เอ่อ
เวรมณีสิกขาปะทังสมา
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ครับ นะครับพี่ ล้างน้ำเลอะ
ธิยามิ
สวัสดีพี่เสียแทบด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สิกขา
อันนี้เราบวงสรวงก่อนนะไรได้
นาเวระ
ต้องเครื่องนี้นะ
มณีสิกขาปะทัง
แต่เครื่องนี้ไม่ได้
สมาธิยามิ
เครื่องใหม่ไม่ได้ นี่ครับนี่ครับ
มุสา วาทา
อันนี้พี่เสียแทบสวัสดีครับพี่เสียแทบน่าจะรู้จักนะครับเนาะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมา
นะครับผมได้ชันหมากมานะครับนี่ มามา
มิ
แล้วก็
สา วาทา
โหจะให้เปิดดู
เวระ
น้ำเลิกก็ไม่ได้เนาะไม่ไม่เห็นกันเนาะ
สิกขาปะทัง
นะครับพิมพ์กดไลค์กดแชร์น้องหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์น้องหน่อย
ยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมา
นี้จะเป็นการเสกรวมอยู่คันไหนครับพี่
ทัฏฐา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เนาะ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐา
นี่ อันนี้ปลดหนี้นะครับนะปลดหนี้นะพี่
นาเวระ
อันนี้องค์ครูนะครับนะที่แย่งกันนะครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นั่นคือ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันต
เป็นไงครับเป็นยังไงครับ นะครับมีตะกรุดด้วยนะครับนะฝั่งตะกรุดด้วย
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
ด้านหลังห้าดอกครับผม นี่เป็นธรรมดา อ่าตรงนี้ก็จะเป็น
สีเลนะ
เอ่อ
พุติยันติตัสมา
สะดืออุนะครับสะดืออุ
สีรังวิโส
นี่
ธะเย
ถ้าไม่ชัดอาจจะต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับ
ต่อไปขอกราบ
โหเลขสิบเก้าตรงตรงเลยนะนี่เนาะตรงเลยตรงเลย
วัดถ้ำสิงโตทองเจริญ
สาธุครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์พิมพ์พูดคุยกับน้องได้นะครับ นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เออ ข้างหลังข้างหลังยังไม่โชว์นะครับนะข้างหลังยังไม่โชว์อยู่ครับ โอ้โหโต๊ะอันนี้องค์นี้จะจะเข้าพิธีตลอดครับ
ศิลปินจัมโบ้สองรุ่นละร้อยห้าสิบ
เฮ้ย เดี๋ยวจะอัปเดตงานให้เรื่อยๆนะพี่นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตงานให้เรื่อยๆนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้พี่เฮงๆรวยๆนะครับพี่ครับ
หลวงพ่อ
เดี๋ยวเราบวงสรวง
ครูภาวนา
เทพเทวาก่อนนะครับนะ อันนี้กำลังลุ้นอยู่นี่นะครับ
เจิมบายศรีเพื่อต้อนรับองค์เทพเทวา ที่ปกปักรักษาอยู่ภายในอาวาสวัดถ้ำสิงโตทองแห่งนี้
พิธีใหญ่แน่นอนนะครับศักดิ์สิทธิ์ ครับ แล้วก็นี่ก็เราจะร่วมกฐินกันพรุ่งนี้นะครับนะ
พร้อมทั้งอัญเชิญองค์บารมีธรรม
ตรงนี้นะครับนี่ครับ
ของ
เป็นของทีมพี่เสือทั้งนั้นผมนี่ครับกองนี้ครับกฐินกองนี้ครับ
หลวงปู่โต๊ะ สุวโน เพื่อ ให้ท่านได้ อนุญาตในการจัดสร้าง
และก็
ไลฟ์นี่แหละ
จัมโบ้
นี่ครับ สวัสดีพี่ๆท่านนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่าน
ขององค์หลวงปู่โต๊ะโดยมี
รายได้ได้ไง
ไม่ได้
เฮีย
ต้อง
ไลฟ์
ป้อม
เครื่องนี้นะ
ไม่ได้
สกลนครและ
ไลฟ์ไม่ได้
เอ้ยมีสัญญาณ
เมฆ
สองคน
ทั้งสองท่านได้เป็นผู้รับรององค์เทพ
นี่ครับ รายได้
ประมูลมาได้
โอ้ได้อยู่
ตรงนี้ก็ประมูลมา
ครับสวัสดีพี่ท่านนะครับใครกดใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับผมก็จะได้ มา ได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู กับปรำพิธีนะครับหน้าปรำพิธี นะครับหน้าพิธีนะครับหน้าปรำพิธีนะครับ
หน้าเวทีเหรอ
นะครับ สาธุครับสาธุครับ ขอเจิมให้นะครับนี่ครับพี่ป้อมสกลนครนะครับผม ครับ นะครับพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับผมพิธีใหญ่นะครับ มีจุดธูปโดยเฮียนิพัฒน์นะครับผู้สร้างพระผง ที่ สวยระดับประเทศนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้อง นะครับ อาหารข้าวหวานครบนะครับนะ
เก่าใช้เครื่องไหนไลฟ์
เครื่องสอง เครื่องใหม่แล้วไม่ได้ ได้ ได้
มันต้องดูว่ามันสะดุดไหม ถ้าเราไลฟ์มันชัดอยู่
สวัสดีทุกท่านนะครับนะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับอันนี้เป็นพิธีปลุกเสกเอ่อพระปิดตาลางลุ้นนะครับนะลางลุ้นของจัมโบ้สองครับพี่ แล้วก็เป็นลางนำเลิกของพระปลดหนี้นะครับ และก็เป็น
โอ้แม่งไม่
พระปิดตาเงินล้านนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับพระอยู่ด้านหลังเรานะครับผมนะครับ นะครับ เก็บได้เก็บเลยนะครับในพี่ป๊อปอดิศักดิ์นะครับ
ห้าจีไปไหนอ่ะ ห้าจี หายไปไหนอ่ะ ห้าจี ผมหายไปไหน หนึ่ง จี ก็ไม่ถึงตอนนี้
นี่ครับ หลวงพ่อ ทำพิธีเบิกเลิกนำเลิกเบิกเลิกให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่นี่สัญญาณไม่ค่อยมีนะพี่นะไลฟ์ได้ไม่กี่เครื่องนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับพี่ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะในตำนานเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นของพี่ป้อมนะครับพี่ป้อมสกลนคร นะครับ สองผู้สร้าง ที่ โด่งดังระดับประเทศ แล้วพี่เสือก็เริ่มกว้างขึ้นแล้วนะครับนะ ไปลงวัดไหนนี่เจริญวัดนั้นเลยนะครับนะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับนะในการจองก็ถวาย
ก่อนที่
เอ่อปัจจัยร่วมบุญด้วยกันนะครับ
เราจะทำการอัญเชิญองค์เทพเทวา
เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ
โดยเฉพาะ อัญเชิญองค์บารมีธรรมของหลวงองค์หลวงปู่โตอินทสุวรรณโน
กดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับพี่นะกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับ
จะได้ทำน้ำพระพุทธมนต์
พิธีใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เพื่อทำความสะอาดบริเวณสถานที่ และบริเวณร่างกายของเราท่านทั้งหลายเพื่อต้อนรับองค์บารมีธรรมขององค์หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน และองค์เทพเทวาที่ปกปักรักษาอยู่ภายในอาวาสวัดถ้ำสิงโตทองแห่งนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำไมมันแชร์ไม่ได้อะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ๋อคัดลอกลิงก์เหรอ
อืม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มานะครับ
สัมมา
เชิญพระเกจิแดงดังในประเทศไทยมากมายนะครับพี่
สัม พุทธัสสะ สัพเพ
นี่ครับ ขึ้นคอได้สบายใจเลยขึ้นคอได้สบายใจเลยนะครับพิธีใหญ่นะครับ
กาเม จารุเป คิริสี
พิธีใหญ่
ราตเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุณา มหาเน เทหวะทุมิเขเต ภุมาจายันโตเทวาชรธรา วิสเมยะคาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธโอเม สุนัน ตุ ธัม
นี่ลุงจอมสกลนคร
มาสวนกาโลอายัมภทันตา
<laughs> นะครับพากันเริ่มขึ้นแล้วนะครับนะ
ธัมมาสวนกาโลอายัมภทันตา
ตอนนี้ นะครับ ขึ้นคอได้สบายใจนะพี่ขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับ
ธัมมสวนกา โล อายัมภทันตา
ดูเครื่องใหม่ผม สัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ
อิติปิโสภะคะวามือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้ว
ขอบคุณกดไลค์ให้น้องนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากๆเลย
ยกขึ้นในระหว่างเหนือ คิ้วประนมบังคมนมัสการ
สวัสดีป๋าชวนด้วยนะครับป๋าสวัสดีครับป๋า
ข้าพเจ้ารำลึกนึกถึงสรรเสร
นี่ครับ
ญเจริญพระคุณ
วันนี้ก็เสก พิธีเริ่มนะครับเสกตา
คุณพระบิดรยี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้า
จัมโบ้สอนครับรางวุ้นแล้วก็พระปลดหนี้นะครับรางนำเลิกนะพี่นะรางนำเลิกพระปิดตาปลดหนี้ ครับป๋าสาธุเช่นกันครับป๋า
เจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่
ครับป๋า สาธุครับสาธุ
คุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณพระเพลิงหก คุณพระ
นี้
บาสอนสี่สิบเอ็ดคุณพระอัคราสามสิบสามคุณนิพพานหนึ่ง
ขอโทษด้วยนะครับสัญญาณอาจจะสะดุดนะครับสัญญาณสะดุดก็ต้องขอโทษด้วย
จึงมารวมเป็นคุณพระนวโรกุตรธรรม
แต่ก็จะพยายามอัปเดตให้นะครับพี่อัปเดตให้
ดิเด ชะข้าพระพุทธ ใดๆขอคุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลาย
ขอโทษด้วยนะครับสะดุดนะครับนะแล้วก็นี่นะครับ
คุณพระโมคคัลลานะคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธะคุณพระอุปคุตตะ
ผมจะพยายามเอาให้ได้นะครับนะเอาให้ได้นะครับ
คุณพระอานนท์คุณพระขวัมปติคุณพระศรีกิเส
สวัสดีอาจารย์พยัคฆ์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ
กัมมากสิทิเมสมุหติสมุหตาสมุหเสนานะเคลื่อนหมดทอดพุทธอนทาเรื่องยะเรื่องโดรริยะทอนยะพระเจ้าโอกา สมุหโตวราหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะคือองค์พระโกโกสันโธโมคือพระโคนาดมพุทธะคือพระพุทธกัสสปะทาคือพระสมณะโคดม ยะคือพระศรีอริยเมตไตรขอเดชะพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าชุมพร้อมกันในณที่นี้
ขึ้นคอได้สบายใจเลยนะครับพี่ขึ้นคอได้สบายใจเลย
ออกไป นอกขอบจักรวาล
จะสะดุดนิดนึงนะครับสะดุดนิดนึงเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ
พุทธังจักรวารังอาหังปิตังจานามิ
นี่ครับ ด้านหลังนะครับพี่ อ๋อ
ธัมมังจักรวารังอาหังปิตังจานามิ
เดี๋ยวพาชมพาชมด้านหลังด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวพาชมกันดีกว่านะครับ
สังฆังจักรวารังอาหังปิตังจานามิ
บรรยากาศนะพี่นะ อืม ด้านหน้ามีแล้วเนาะ
โอมจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถายันตังวิปุงคะเร ทุติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถายันตังวิปุงคะเร
นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็นี้จะเป็น
ตติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถายันตังวิปุงคะเร
ถวายกฐินนะครับพี่ ถวายกฐินพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับของพี่เสือทั้งล้วนนะครับนะ
ข้าพเจ้าขออาราธนาโดยครูและพระคณาจารย์โดยเฉพาะบารมีธรรมขององค์หลวงปู่โตโรมากสุรตาอิชา ในน้ำพระพุทธมนต์ของมงคลนี้เพื่อล้างสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้ให้มาลายหา
ขึ้นคอได้เลยนะครับขึ้นคอได้สบายใจนะครับพี่ใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ พระเกจิหลายๆรูปมา
สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้และบริเวณร่างกายของเราท่านทั้งหลายณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
จานตะกรุด นี่ครับ หลวงพ่อจานตะกรุดให้นะครับ นี่